ฮัลโหลสวัสดีครับ
อันยองสวัสดีค่ะ
อันยองสวัสดีครับ
โอเค อ่ะเดี๋ยวนะเสียงได้ยินเสียงพี่ชัดไหมลูก
เดี๋ยวขอเล่นเสียง ได้ยินชัดครับ
อ่าโอเคทางนี้ก็ได้เดี๋ยวทางนี้ได้ยินชัดมากเลยเป็นไงคะเหนื่อยไหมคะ
อ่ะได้ละ โอเค
เหนื่อยไหมคะเดินสายพบสื่อกันมาตลอดทั้งอาทิตย์สัปดาห์เนี้ย
อะไรนะครับ เหนื่อยนิดนึงเหนื่อยนิดนึงวันหนึ่งมันหลายเสือ
<laughs> เออเป็นไงคะกระแสตอบรับซิงเกิลใหม่ของเรา
ดีครับผม happy มากๆครับแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
คือดีใจมากกว่าที่แฟนๆแบบให้การ support มากขนาดนี้แล้วก็ ยังแบบ อุ้ยแป๊บนึงนะคือตอนนี้มันลายตาหนูมาก
<laughs> อ่ะให้เวลาน้องนิดนึงเนาะ น้องจะไม่หายไปจากเราใช่ไหมคะ แป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้คือ อ๋อน้องพีพีค้างใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะตอนนี้สัญญาณทางน้องน่าจะยัง ค้างไป เนาะ ทางบ้าน ส่งคอมเมนต์มาได้นะคะน้องหลุดเดี๋ยวรอสักครู่นะคะเดี๋ยวน้องกลับเข้ามาเนาะอาจจะมีปัญหาขัดข้องทางเทคนิคนิดนึงเนาะอ่ะขอย้ำอีกรอบฝากแฮชแท็กด้านล่างด้วยนะคะไปปั่น แคป moment ไปลงใน Twitter Social Media ในทุกช่องทางเลยค่ะ #ppgriddoitxminlive นะฮะ ฝากด้วยนะฮะแฮชแท็กไป แชร์ moment เฮฮาปาร์ตี้ได้นะฮะ เดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวน้องจะ join live เข้ามาเนาะ accept นะ มาแล้วมาแล้ว โอเค
มาแล้วครับ
สวัสดีค่ะไม่เจอกันนานมากเลยเป็นไงมาก
ได้แล้วสวัสดีครับเมื่อกี้พี่กดผิดเอง
<laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะถือว่าวันนี้สบายๆเนาะมาแบบว่า พูดคุยกันเนาะแล้วก็มี challenge มาให้น้องพีพีได้แบบว่า เพิ่มทักษะไหวพริบนิดนึงเอ
ได้ค่ะ
อแต่ก่อนอื่นเลยเนาะก่อนอื่นเลยแล้วก็มีคำถามจากทางมีนแล้วก็คำถามจากทางบ้านด้วยนะฮะ
ครับ
ล่าสุดมีคนแบบว่าเซเลบทำ challenge กันแบบว่ามาทุกวันเลยนี่เราได้ดูมั้งหรือเปล่าเนี้ย
ได้ดูบ้างครับ หลังแบบเลิกงานอะไรอย่างงี้ก็แบบมานั่งดูกรุบ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง เป็นไงมั่ง
ๆเห็น ดีใจดีใจมากๆที่แบบเหมือนพี่ๆเขาก็เอ็นดูเราด้วยเนาะพี่ๆในวงการอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเราก็ใหม่มากสำหรับ การเป็นศิลปินแต่ว่าพี่ๆศิลปินเนี่ยเหมือน support เราเต็มที่ทุกๆคนเลยเออ
แล้วทั้งหมดที่เราได้ดูมาเนี่ยชอบความ create ของคนไหนมากที่สุด
มันจะมีของคนหนึ่งใน TikTok ที่เขาแบบว่านั่งอยู่บนตัว แฟนเขาแล้วก็ลูบขึ้นมา
เฮ้ย
ได้ดูหรือยัง
เฮ้ย ฉันดูของปิงปอง ดูของปิงปอง เออ ก็คือ
เซ็กซี่
เห็นแล้วเรารู้สึกแบบว่า ชอบเลยใช่ไหมเข้ากับคอนเซ็ปต์ MV
ให้คนนี้คือต้องให้จริงๆแบบรู้สึกว่าชนะมาก
เออและอยากชวนเซเลบคนไหนมาแบบว่า duet challenge ด้วยกันไหมคะ เป็นพิเศษ <laughs> จะบอกให้
ไงอรรถพันธ์ไงอรรถพันธ์
อ๋อทำแล้วเหรอทำยัง
ยังเดี๋ยวรอเขาออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวทำด้วยกันเลย
ไม่เอามาสองคนเลยคุณกันกับ
พี่ก้องใช่พี่ก้องเขาอยากเต้นแล้วพี่ก้องเขาอยากใส่ชุดใน
<laughs>
MV เต้นกับหนูด้วย
โอ้ย จริงเหรอบอกอดิฉันน่ะเหรอ
ใช่ พี่ต้องไปบอกพี่ก้องแล้วล่ะ
เออ เอออ่ะรอดูนะคะว่าคุณบกของเราจะรับคำท้า challenge ไหมเนาะอ่ะได้ข่าวว่าสีผมใน MV ก็ ไปทำกับคุณก้องมาด้วย
ใช่ครับก็ไปทำกับพี่ก้องมา
อะไรนี่ เราเลือกเองปะเรา คิดสีเองไหม
ก็ช่วยๆกันคิดกับพี่ๆทีม styling ด้วยครับผมว่าแบบที่จริงสีไหนดีเพราะว่าเราอยากได้ mood and tone ที่มันกลืนไปกับสถานที่ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกสีที่มันออกจะออกบลอนด์หน่อยให้มันแบบสว่างขึ้นมาจากแบบสีผมที่ตอนแรกของพี่เป็นน้ำตาลอะไรเงี้ยครับ
อืมแล้วพี่ก้องก็บอกว่าได้จัดให้ใช่ไหม
ได้ ตามสไตล์
อ่ะแล้วมีอีกคนนึงนี่ก็คือแบบว่าไม่พูดถึงก็ไม่ได้อะเนาะ คุณบิวกิน เออเราจะไม่ถามหรอกว่าอะไรยังไงแต่เราจะถามว่าเขาว่าบ่นไหม <laughs> ว่าท่าเต้น challenge มันเป็นยังไงอะไรตอนเราสอนเขาทำ TikTok ตอนนั้นน่ะ
เขาก็ไม่บ่นนะเขาก็มาเต้นกับเรานะ
ก็ดูเหมือนแบบว่า
เขามาเต้นกับเราอยู่นะ
เออสอนได้ไหมอ่ะมันจะมีแบบ
เออ
challenge อะไรอ่ะทัดหูเหรอ
มันก็จะเป็นแค่นี้
อ่า
เออ
โอ้ยได้อยู่ได้ปะ
ก็ตึงตึงตึง
ห้องส่งเงียบมากเลยค่ะห้องส่งไม่มี interact เลย
ทุกคนคือตอนนี้คือแบบดูแบบกินข้าวเสร็จแล้วง่วง
<laughs> ง่วงเหรอหนูก็ง่วงใช่ไหมลูก
นิดนึง
<laughs> ตอนนี้คนดู 3,800 นะคะถือว่าเยอะมาก อันนี้ไม่รู้ว่าเราแบบน่าจะตอบกันเยอะแล้วแหละแต่อันนี้อยากดูเป็นพิเศษทำไมพระเอก MV ต้องเป็นอเล็กคะ
อ่ะพี่ก็รู้เนี่ยว่าเราตอบกันมาเยอะแล้ว
<laughs> เอาไม่รู้เดาอันนี้เดา
ไม่ที่จริงที่เลือกเป็นพี่อเล็กพอเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นเคมีใหม่ๆครับที่ตัวพี่เองอ่ะพี่ยังไม่เคยร่วมงานกับเขาด้วยแล้วก็คือรู้สึกว่าแบบถ้าเราเล่นกับคนที่โตกว่าอย่างเงี้ยมันจะเป็นเคมียังไงก็เราก็อยากรู้เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าอ่ะเลือกพี่อเล็กมา แล้วพี่เขาน่ารักด้วยไง
เออ
แล้วหนูก็รักเขาอยู่แล้ว
ตอนติดต่อไป <laughs> โอ้โหตอนติดต่อไปนี่ คำแรกที่อเล็กพูดว่าไงคะ
ตอนติดต่อไปล่ะครับเขาก็บอกว่าได้เขาก็ตกลงเลยคือติดต่อไปเขาตกลงก่อนที่เราจะส่งไปอีกว่าที่จริงแล้วเราจะถ่ายอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่อเล็กก็คือ say yes มาถ่ายให้เราทันที
น่ารัก ครับแต่วันนี้มี
มีเวิร์กช็อป
on ด้วยนะในช่องพี่เขานะฝากไปดูด้วย
จริงเหรอ
ใช่รายการอาหารของอาเล็กครับผม6 โมงเย็นวันนี้
แฟนๆก็ตามปกติ
พี่อเล็กก็จะมาทำอาหารให้พี่กิน
อุ้ย ขิงอีก
<laughs>
เมนูอะไรเดี๋ยวนี้ต้องรอติดตามเย็นนี้นะคะ 6 โมงเย็นที่ช่อง YouTube พี่อเล็กใช่ไหมลูก
ใช่ครับช่อง YouTube อาหารของอาเล็กครับ
ขอ3คำให้พี่อเล็กหน่อย ที่เขามาร่วมงานกับเราให้3คำคำว่าอะไรมั้ง
พี่หมีน้อย
อุ้ย
พี่หมีน้อย
<laughs> ขอที่มาหน่อยได้ไหมทำไมต้องมีหมี <laughs> เป็นพี่หมีน้อย
เขา ตัวใหญ่ๆใช่ไหมแล้วแต่ว่าเขาน่ารักไงเขาก็เหมือนพี่หมีน้อย เออ
อันนี้ อยากถามว่า ระหว่างเพลงแรกที่เราเพิ่งปล่อยไปเมื่อปีที่แล้วเนาะกับเพลงนี้มันสะท้อนตัวตนอะไรเราแบบแตกต่างกันไหมหรือว่าคล้ายๆกัน
อันนี้มันจะใหม่กว่าของที่แล้วเนาะพี่หมายความว่าอันที่แล้วว่าคอนเซปต์ของพี่คือพอมันเป็นซิงเกิลแรกที่เป็นซิงเกิลเดี่ยวด้วยอะพี่เลยรู้สึกว่าแบบ หนูก็เลยอยากแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ เหมือนอยากให้คนเห็นเราในหลายๆลุคหลายๆสไตล์ดู
อ่า
คือในนั้นก็จะมี 5ลุคที่มันดูอาจจะมีความเป็นเราในทุกๆแบบอะไรเงี้ยแต่ของอันเนี้ยมันจะมาโฟกัสตรงที่ว่า
อืม
พี่อยากได้ความใหม่ด้วยแล้วก็อยากได้คือคอนเซปต์มันคือเหมือนว่าแบบ เราไปเที่ยวกับคนที่เรารักแล้วเราอยากอยู่กับเขานานๆเราเลยรู้สึกว่าแบบในถ้าเราอยู่กับเขาได้นานๆขนาดนั้นอะสิ่งที่เราจะทำก็คือแบบ I do it how you like it feel นี้
อืม
มันก็เลยตรงนี้มันก็เลยต่อยอดมาเป็นต่างๆใน MV ที่เห็นเนี่ยแหละครับผมมันก็จะต่างกันประมาณตรงนี้ลุคใน
อืม
MV อันนี้ก็จะเป็นลิงก์กับสถานที่ซะส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้มาจากแบบ
อืม
หลายๆสไตล์หลายๆแบบมันจะเป็นสไตล์ที่เป็นที่มันดูเข้ากันกับสถานที่อยู่ใน mood and tone เดียวกันครับผม
อืมเราพวก storyboard MV อะไรอย่างเงี้ยคอนเซ็ปต์เราเป็นคนคิดเองด้วยปะ
Storyboard MV อันนี้จะเป็นฝั่งที่บอสคิดครับแต่ว่าเราก็จะพูดคร่าวๆว่าที่จริงแล้วเราอยากได้ประมาณไหนหมายความว่าเราอยากเล่าเรื่องอะไรเขาพี่บอสก็จะไปต่อยอดตรงนี้มาแล้วก็แบบ feedback กลับมาให้พี่ครับ
อืมแล้ว costume ล่ะคะแต่ละ look ก็คือ
หนูไม่ได้เลือกเลย
ใช้คำว่า
เขาจัดอะไรมาหนูก็ใส่ไปหนูแบบหนูก็ไม่ได้เลือกเลย
เลิกลากแล้วน่ากลัว จริงหรือเปล่า
คือถามก็รู้อยู่แล้วไงก็เลยเราก็เลยตอบแบบใหม่ไง
<laughs> เอออ่ะโอเค
เออ
โอเคแฟนคลับก็รู้เนาะว่าหนูไม่ได้เลือกเลย
หนูไม่ได้เลือกเลย
อ่า อืมอืม อ่ะ ถ้ามีโอกาส เราอยากจะเห็น ซิงเกิลหน้าที่มันจะดูเป็นเพลงแบบแนวเต้นๆอะไรอย่างงี้ป่ะเพราะว่าสองเพลงรวมถึงเพลงนี้เนี่ยก็จะเป็นเพลงแบบจังหวะเนิบๆใช่ไหมเออเรา
เนิบเนิบมุมมุมเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
ก็ต้อง
อนาคตจะได้เห็นไหม
รอดูโอกาสครับผมเพราะว่ารู้สึกว่าคืออะไรเหล่านี้ skill เหล่านี้มันต้องใช้การฝึกฝนมาเนาะหมายความว่าตัวพีเองพีก็รู้สึกว่าถ้าตัวพียังฝึกได้ไม่ดีพอในเลเวลที่พีรู้สึกว่าแบบมันดีสำหรับพีอย่างเงี้ยพีก็ยังไม่อยากทำแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะไม่ทำนะหมายความว่าเรานี้การฝึกฝนนู่นนี่นั่นไปก่อนถ้ามีเวลานู่นนี่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีครับผมที่พี่อยากจะทำเหมือนกัน
อ่าก็ร่อดูรอติดตามดูนะอ่ะซิงเกิลล่าสุดเนี้ยมีท่อนไหนที่เราชอบเป็นพิเศษไหมขอแบบร้องสดให้ฟังสักท่อนหนึ่งหน่อย
อา ได้ท่อนฮุกไหม
ได้หมด
แต่ว่าไม่ร้องเต็มเพราะว่าอยากให้ทุกคนไปดู MV กันด้วยใน
ใช่
Channel YouTube
MV จะทะลุ4 ล้านแล้วนี่อีกนิดนึงก็จะ4 ล้านแล้วเออต้องไปปั่นยอดกันอ่ะ
อาจจะลองให้สักหนึ่ง ครึ่งหนึ่งโอเคครับผม ก็ นั่งนึกอยู่นะ
<laughs>
ขอฉันได้ฝันอีกนิดได้หรือเปล่า แต่เธอไม่รีบร้อนช่วยอยู่กันได้ไหม ขอแค่เราได้มองตา อ่ะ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 ไม่ลองไม่ลองละ
เออ อ่า ไปดูนะคะ
ประมาณนี้ประมาณนี้อยากให้ทุกคนไปฟังกันจริงๆในสตรีมมิ่งทุกช่องทางนะครับผมแล้วก็ไปดูกันที่ YouTube ได้เลย
อืมอ่ะมีคำถามจากทางบ้านเขาก็ฝากคำถามมากับทาง MINT Magazine ด้วยเนาะอ่ะคำถามแรกเลยเนี่ยมีเขาถามมาว่ารู้ไหมคะว่าแฟนคลับเรียกเพลงชื่อเพลงนี้ว่าน้องดุย <laughs> พีพีคิดเห็นยังไงคะ
ทำไมต้องดูอ่ะ do it ปะ มันคือ do it แล้วรวบปะ
เออก็ น่าจะอย่างนั้นเออจริงๆจริงๆถ้าสังเกตนะชื่อเพลงซิงเกิลแรกกับซิงเกิลเนี้ย
อ่า
จะยาวมากเลยอ่ะคุณ
อะไรคือ it's okay not to be alright it's okay not to be alright แปดอะแปดพยางค์
ใช่ เออแล้วอย่างนี้ก็คือย่อให้ใช่ไหมเหลือดูหยิดอย่างเงี้ย
นี่เหลือเจ็ดแล้ว I do it how you like it เจ็ด เพลงนั้นเหลือหก
อ่ะ อ่ะรอดูนะคะว่าซิงเกิลหน้าจะเหลือกี่พยางค์นะฮะเออ มีแฟนคลับเขาถามมาอีกว่าเพลง It's Okay Not to Be Alright กินบอกแฟชั่นมากชอบพีพีชุดขาวลุคสปอร์ตแล้วก็เพลง I'll Do It How You Like It เนี่ยกินได้บอกพีพีหรือเปล่าว่าเป็นยังไงชอบลุคไหน
เขาน่าจะชอบชุดกางเกงขาสั้น
อันนี้คือ
ทำหน้าแบบ
เขาพูดหรือว่าเราพูดอันนี้คือเขาพูดหรือเขาพูดเองหรือว่าเราพูดเอง
ฮะ เราตอบแทนเขา
<laughs> ตายแล้วอ่ะ ยังมีอีกคำถามหนึ่ง เดี๋ยวนะคำถามเยอะมากเลยอ่ะ ถ้าโดนแฟนงอนอยากรู้วิธีง้อฉบับคนข้างรักแบบน้องพีพีค่ะ เราเป็นคนข้างรักหรือเปล่า
อะไรนะคะ
เราเป็นคนข้างรักหรือเปล่าถ้าสมมติว่าวันหนึ่งแฟนเรางอนอย่างเงี้ย เราจะง้อแฟนเรายังไงอันนี้แฟนคลับทางบ้านเขาถามมา
อ๋อถ้าแฟนเรางอนเราจะง้อแฟนยังไงที่จริงพี่ว่า
เออ
ก็ต้องดูว่าเรางอนกันเรื่องอะไรใช่ไหมเรามาหาเหตุผลกันว่าจริงๆแล้วเราทะเลาะกันเรื่องอะไรมากกว่าเขางอนเราเพราะอะไร
อ่ะสมมุติว่า งอนเพราะว่าแบบ เย็นนี้ไม่รู้จะกินอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยงอนแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเออเราจะง้อยังไง
งอนบอกว่าไม่รู้จะกินอะไรดี
เออเราจะง้อยังไงฉบับแบบคนข้างรักแบบน้องพีพี
ถ้าเขางอนเรา
ต้องง้อแบบน่ารักแน่ๆเลย
ดี ไม่ง้อ
อุ้ย ทำไมล่ะ
ไม่ง้อไปเลย เปลี่ยนเวมั่ง ไม่รู้จะตอบอะไร
<laughs> เออ
ไม่ก็คงต้องตามใจเขาแหละถ้าเขาอยากกินอะไรก็เดี๋ยวก็เราก็ไปตามใจเขาอีกมื้อนึงก็ได้อย่างงี้
สรุปก็คือไม่ง้อ อืม อ่า
คนละครึ่งไง เรามื้อบ่ายเขาอาจจะมื้อเย็น
อ่าคำถามจากทางบ้านอันสุดท้าย เห็นบอกว่าสัมภาษณ์เพลงก่อนน้องพีพีบอกว่ามาม่าเห็น MV แล้วก็มาม่าก็อื้อหือ <laughs> รอบนี้มาม่าเห็นแล้วมาม่าอุทานว่ายังไงคะลูก
เขาไม่พูดเลยเลยนะมาเขาก็บอกว่าเขาก็ happy เขาแชร์ก็คือเยอะมากเขาแชร์แบบสุดๆแชร์ยิ่งกว่าเจ้าของเพลง
โว้ เบอร์นั้นเลยเหรอ
มาเขาก็เต็มที่ครับเขา support พี่อยู่แล้วแล้วเขาดีใจที่ตัวเพลงพี่ได้ทำสิ่งที่พี่มีความสุขเหมือนกันครับ
อ่า มีแฟนคลับทางบ้านพิมพ์มาบอกว่างอนเพราะว่าไม่ไปเที่ยวด้วยกันหรือเปล่า
เออ ไปไหนอ่ะใครงอนใครเนี่ย
อ๋อ
นี่พูดถึงใครงอนใคร
เอ้ย <laughs> ไม่รู้พิมพ์ก็ไม่รู้พิมพ์ก็ไม่รู้
พิมพ์ก็ไม่รู้อ่ะอย่าชี้หน้าแนท
เออ <laughs> รู้เลยนะคะ โอเคอ่ะมี challenge มาให้น้องพีพีได้แบบว่าตอบชิงไหวชิงพริบนิดนึงเนาะ ล้อไปกับชื่อเพลงของเราชื่อว่าเกม I'll Do It How You Like It ก็คือจะมีสถานการณ์มาให้เราแล้วตอบว่าเราจะทำยังไงถ้าอยู่ในสถานการณ์นั้นๆมีอยู่ประมาณ5
นะ ได้
situation อ่ะ situation แรก
นะครับ
เริ่มเลย ถ้าแฟนบ่นเหนื่อยพีพีจะทำยังไงให้แฟนหายเหนื่อย
แฟนบ่นเนี่ย
เริ่ม
ก็ต้องให้เขานอน ถ้าเขาเหนื่อยเขาก็ต้องนอน
<laughs> อ่ะถ้าเหนื่อยใจมาล่ะเหนื่อยใจแบบว่าเหนื่อยใจสังกะตายแบบว่าเออนอนก็ไม่หลับเครียด เซ็งๆ
ไปปฏิบัติธรรม
ไปด้วยหรือเปล่าเราบอกให้เขาไปแล้วเราไปด้วยหรือเปล่า
ใครเขาไปเลยเดี๋ยวเราอยู่บ้าน
เออ
ส่งใจไงจิตถึงจิต
เออ อ่ะสถานการณ์ที่สองถ้าต้องทำอาหารหนึ่งอย่างให้จะเลือกทำอะไรขออะไร เมนูอะไร
ให้ใครคะ
ให้แฟนส
ให้แฟนิ ทำอาหารเหรอ พาไปกินได้ไหมคือชอบกินปิ้งย่าง
<laughs> เราใส่ปิ้งย่างเลยเราใส่ชาบูพูดก่อน
<laughs> ปิ้งย่างนิสัยปิ้งย่างได้หมดจะแบบสไตล์ไหนคือได้หมดเลยหมูกระทะหรือว่าจะแบบบาร์บีคิวหรือว่าจะได้หมด
จริงเหรอ เคยทำสถิติปะว่าหนึ่งวีกินปิ้งย่างมากสุดกี่ครั้ง
ห้าหก
โอ้โห หนู ได้ได้ได้
<laughs> ใกล้ละ
เออ พี่มิ้นบอกว่าเดี๋ยวเจอกัน <laughs> อ่ะสถานการณ์ที่สามนะฮะถ้าเราแต่งตัวตามแบบของเราแล้วแฟนไม่ชอบ เออไม่โอเคไปเปลี่ยนทำไงอ่ะ
ทำไงก็ได้ให้เขาเข้าใจ
<laughs> ไม่ตามใจแฟนใช่ไหม
ก็ถ้าสมมติมันเป็น body เราร่างกายเราหมายความว่าในมันก็เป็นสิทธิ์ของเราเหมือนกันที่เราอยากจะใส่อะไรที่เราชอบแล้วถ้าเขาเป็นแฟนเราจริงหมายความว่าเขาต้อง support เราในสิ่งที่เราแบบเราก็ชอบเหมือนกันเหมือนที่เราก็ support เขาใน way ที่เขาเป็นเหมือนกัน
เออปรบมือค่ะท่านผู้ชม
เราก็ต้องไปหาทางให้เขาแบบเข้าใจเราให้ได้เออ
เออ อ่านี่ก็คือแบบว่าเสียงเอฟเฟกของจริงนะฮะแฟนเข้าใจนะแฟนเขาไม่ว่านะเออโอเคโอเคโอเคค่ะทางบ้านพูดมางี้อ่ะสถานการณ์ที่สี่ถ้าต้องไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนที่เราไม่ถูกชะตาต้องทำไงอ่ะ
เราก็ไม่ไปแม้ถ้าเราไม่ถูกชะตา
อืม
ไม่ไปเลย
ไม่ไปเลย
ไปเลยแต่ถ้าโดนบังคับไป
อ่ะ
เอาเพื่อนเราไปด้วยเอาเพื่อนเราไปแก๊งเผื่อแบบตีกันแล้วเรามีพวก
อืมได้อยู่คนเดียวแล้วมันกะกันเนาะเราต้องเอาพวกไปด้วย
อยู่คนเดียวแล้วมันแบบเราโดนลุมแต่ถ้าเรามีพวกสักคนหนึ่งเราอาจจะแบบเก่งขึ้นสักนิด
<laughs> เออเออชอบมีการหาพวกนะอ่ะสถานการณ์สุดท้าย เรากำลัง hang out อยู่กับเพื่อนกำลังสนุกอยู่เลยอ่ะ แฟนโทรตามกลับบ้าน
ทำไงอ่ะ
เออนั่นสิ กำลังสนุกเลยกำลังแบบว่า เพลงโปรดเราเลยนะ
กลับไหม นี่ถามทีมงานเป็น อ่ะกลับไหม ไม่กลับเขาบอกกันแล้วว่าไม่กลับ
เออ
ถ้าอยาก
โดนงอนนะ
จะให้กลับก็มารับ
อุ้ยอ่าเขามีลูกล่อลูกชนว่ะเออถ้าอยากให้กลับก็ต้องให้มารับมารับถึงที่เลยใช่ไหม
เออ ใช่ต้องมารับถึงที่เลยเดินเชิญมารับเลยถ้าอยากให้กลับ
เออ <laughs> อ่าเนี่ยแฟนคลับก็จดแล้วนะจด dialogue แล้วนะ
<laughs>
อ่า มีเยอะมากอ่าแถมให้อีกสักสถานการณ์หนึ่ง อืม ถ้าแฟนอยากฟังเราร้องเพลงเราจะร้องเพลงอะไรให้แฟน
I do it how you like it.
เอ๊ะ
อยู่แล้วเพราะว่า
ขายของเก่ง
ถ้าเราจะแบบเราจะร้องเพลงให้คนที่เรารักใช่ไหมฉะนั้นเราก็ร้องเพลงนี่ไง I do it how you like it ฉันจะทำทุกอย่างที่เธอชอบนี่ก็เป็นการร้องให้
เออ นะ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  คอมเมนต์กันเต็มเลยนะคะโอ้4,000แล้วอ่ะ4,000วิวแล้วอ่ะโอเค มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับแป๊บเดียวเลยอ่ะเราไลฟ์กันแค่ครึ่งชั่วโมงเองเนาะ
เนาะแป๊บเดียวมัน ไปใช่ใช่
ใช่ใช่แล้วก็มีคราวที่แล้วที่น้องพีพีมาถ่ายมิ้นใช่ไหมนะกับ ดูดิ เป็นไงบ้างคะกับการที่แบบว่ามาขึ้นมิ้นแบบว่าส่งท้ายปี2021ตอนนั้นเนาะปลายปีที่แล้ว ได้เจอ
ดีใจครับแล้วก็เป็นการร่วมงานกัน ครั้งแรกๆเลยของพี่กับเนี่ยอีกสองคู่ด้วยพี่ออฟพี่การหยินพี่หยินวอครับผม
อืม เออ อืม อืมแล้วเราก็ทำ
ดีใจครับดีใจแล้วก็ สนุกมากหลายๆอย่างในนั้นที่พี่ก็ไม่เคยทำนะอย่างแบบผีเสื้ออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเป็นผีเสื้อจริงที่สตาร์ฟไว้เลยอะ
<laughs> ได้ข่าวว่าเราแบบว่า
น่ากลัวเหมือนกันนะ
improvise ท่าเองเลยเหรอแบบว่านอนบนโต๊ะ
เอาบนโต๊ะ
<laughs> เออใคร
ไปดูกันครับที่จริงมินเล่มนี้ดีมากแล้วก็มีแบบว่ามินซิกแพค
ใครอยากมีซิกแพคอะไหนนะ
มินซิกแพคเล่มล่าสุด
จำไม่ได้ <laughs> เดี๋ยว ใครหรอ ใครหน้า คนไหนหน้าใช่คนนี้หรือเปล่า
มีไหมมีไหมเดี๋ยวหยิบขึ้นมาสิ
มีนี่หรอนี่หรอคนนี้หรือเปล่า
เฮ้ย
แหมเสียงลงเลยอะเรา
นี่ขายของให้เลยนะ นี่ขายของให้เลยนะ
เสียงลงเลยนะเราเสียงลงเนี่ยอ่ะ ค่ะครั้งแรกที่เราเห็น คอลัมน์นี้น้องโอมจากคอลัมน์นี้รู้สึกไงลูกแต่ว่าสามคำแรก
ยังไม่เห็นเลยพี่ยังไม่เคยดู
ขอ ให้ดูก็ได้อ่ะ
มีมองอย่างนี้ด้วยนะมองแบบ
ให้ดูอ่ะ เดี๋ยวเรามีเดี๋ยวเรามี
ที่สุด
ที่สุดใช่ไหม
เนอะ
สนใจไหมคะลูกสนใจมาลงคอลัมน์มินซิกแพคไหมฮะเดี๋ยวทีมงาน มินแมกซีนจัดให้น้องพีพีโดยเฉพาะ
ได้นะพี่ไม่ติดอยู่แล้ว
เฮ้ยเขาพูดแล้วนะคะทุกคน capture ไว้นะคะ
พี่ไม่ติดอยู่แล้ว
ไม่ติดอยู่แล้วแฮชแท็กไฮไลท์คำว่าไม่ติดอยู่แล้วรอดูเลยนะคะ
ไม่ติดอยู่แล้วไป ทักคุณแยมได้เลย
ทักคุณแยมได้เลยเขาพูด
หาคิวจากคุณแยม
<laughs> โอเคโอเค แคปแล้วนะแคปแล้วนะ อ่ะเป็นธรรมเนียมของมินแมกซีน เราจะให้น้องพีพีทำท่าน่ารักให้แฟนๆใน capture หน้าจอกันเนาะก็ใครที่อยู่ทางช่องทาง หน้าจอ PC โทรศัพท์อะไรนี้เตรียมมาแคปจอนะคะเดี๋ยวทางแอดมินจะ นับ1 2 3ให้เนาะ3ท่า พร้อมไหมคะลูก เลือกฟิลเตอร์ได้นะหรือว่าไม่เลือกไม่เป็นไรกลัวมันไปใช่ไหมกลัวมันดับ
ใช่
อ่ะ1 2 3 แอคที่2 1 2 3ท่า signature เขา
เออ
อ่ะสุดท้ายลูกสุดท้าย1 2 3
เรามาขายเพลงเลยเต็ม
อ่าใช่ อ่ะ ถามเลยเนี่ยมาขายเพลงเต็มๆเนี่ย ให้ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ๆครับผมก็ยัง
เร็วๆนี้จะมีอะไรแบบ เร็วๆนี้จะมีอะไรไหมแล้วก็นอกจากเพลงเราด้วยอ่ะ
ก็ที่จริงวันเสาร์นี้ก็จะมีคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรกของพีกับกินด้วยก็คือ Moment House Japan ครับผมอันนั้นหนึ่งอัน แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดู MV อยากให้ไปดู MV เพลง I Do It How You Like It นะครับผมที่ YouTube Channel Nadao Music แล้วก็ฟังเพลงนี้ได้ที่ Streaming ทุกช่องทางครับผม แล้วก็ฝาก Mint Magazine ด้วย แล้วก็ฝาก Mint Six Pack ด้วย แล้วก็ฝากในส่วนของร้าน Hive Salon ด้วย ครบไหม
<laughs> เออครบครบ เดี๋ยวอ่ะ อันนี้เพิ่งคิดได้เลย ถ้าเป็นซิงเกิลหน้าทำสีผมสีอะไรดีคะ มีสีอะไรที่ยัง
ให้ผ่านซิงเกิลนี้ก่อนเพราะว่าทำมาจนแบบว่า <laughs>
<laughs> ต้อง repair หนักๆเลยไหมบำรุงเออเออเนาะอ่ะสนุกสนานมากๆเลยมีแฟนคลับบอกว่าทัดหูกันไปทั้งประเทศแล้วค่ะตอนนี้
ต้องบำรุงก่อนแล้วตอนนี้
มีซิกแพคมีแฟนคลับทางบ้านแบบว่าคอมเมนต์มาบอกว่า
มา
อยู่เฉยๆก็น่ารัก อยากดูคอนเสิร์ตแล้วครับตื่นเต้น
ไม่อยู่เฉยๆก็น่ารักอย่าขยับ <laughs>
<laughs> อ่าโอเคค่ะอ่ะวันเสาร์นี้เนาะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมลูกอะไรยังไงสำหรับใครที่อยากจะตามไปดูยังซื้อบัตรได้อยู่หรือเปล่า
ใช่ครับ ยังซื้อบัตรได้อยู่ครับผมแต่ว่ารายละเอียดต่างๆให้ติดตามในช่องทางของทางนาดาวบางกอกแล้วก็นาดาวมิวสิกครับ
มี spoil นิดนึงไหมคะ spoil นิดนึงจะมีเซอร์ไพรส์อะไร
มี teaser ใช้คำว่า teaser มี teaser ปล่อยไปแล้วครับผมที่ทาง YouTube ของ Channel นาดาวครับผมให้ลองไปดูกันที่จริงแบบใน spoil อ่ะคือจะเห็นเลยว่า setting หรือฉากต่างๆอะไรใน Moment House เนี่ยมัน ค่อนข้างอลังการมากเลยนะแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่พี่รู้สึกว่าแบบเป็นไอเดียที่แบบ work มากๆเลยอยากให้ทุกคนลองไปดูกันนะครับ
ลองกี่เพลงคะอันนี้ spoil ให้ได้ไหมคะ โอ
12 เพลงเลยนะ
้ ปังมาก
แล้วมีเพลงใหม่ๆที่ยังไม่เคยร้องที่ไหนด้วยนะ
อุ๊ย อย่างนี้ก็ต้องรีบไปซื้อบัตรมาชมแล้ว
ใช่ครับ
ยังซื้อได้อยู่เนาะโอเคอยากดูแล้วตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ยังซื้อได้อยู่ครับ
โอเคค่ะโอ้หลุด spoil มาขนาดนี้นะคะอ่ะ สุดท้ายท้ายสุดแล้วฝากอะไรถึง international fan หน่อยค่ะวันนี้มาดูเยอะมากเลยคนจีนคนญี่ปุ่นคนฟิลิปปินส์มีหมดเลยค่ะ
ขอบคุณแล้วกันอยากขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกัน support MV แล้วก็เพลง I Do It How You Like It นะครับผมก็ที่จริงพี่ดีใจมากที่ได้รับ feedback ที่ดีขนาดนี้แล้วก็ดีใจที่ทุกคนสนับสนุนพี่มากขนาดนี้นะครับผมก็ยังไงโอกาสถ้าเรามีโอกาสเราก็จะได้เจอกันเนาะถ้าเรามีโอกาสหน้าๆนะครับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยแล้วก็ถ้าจะมีซิงเกิลหน้า ก็รอติดตามอัปเดตได้ทางนาดาวมิวสิกแล้วก็นาดาวบางกอกด้วยครับ
โอเคนะคะ ก็ขอให้น้องพีพีนะคะ MV ยอดขึ้นหลายๆล้านเลยไป5ล้าน6ล้าน7ล้าน10ล้าน ปังไปเรื่อยๆนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็รอติดตามนะคะ Mint Magazine ก็จะรอติดตาม support ผลงานของน้องทุกอย่างเลยนะคะ ทางนี้ก็เอาใจช่วยนะคะ
ได้ครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะน้องพีพี
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เย้